ต่อไปเบอร์อะไรนะคะ สิบสามค่ะ อ่ะสิบสามนะคะ
มีสิบสามอ๋อเจ๊ใหญ่มาเจ๊เจ๊เจ๊ไหนเจ๊ลองเจ๊อยากเจ๊เจ๊ ติดเพ่งอีกแล้วนะคนเนี้ยแปลงเพ่งมาเปล่า Miss หวงถังขี้ไปหวงทำไมหวงถังขี้อ่ะ
โอ้ชื่อแปลกนะคะชื่อแปลกค่ะ
อ่าอ่าท่านนี้นะเห็น เห็นผู้ชายที่ไหนก็ล้อหล่อจึงถามอ่ะอ๋อลายมือสวยป่ะคะคุงถ้าไงสวยอ่ะช่วยไปจดทะเบียนสมรสกันหน่อยอ๋อนี่นี่นะมินี่ number thirteen มิสเตอร์หวงถังขี้ หวงถังขี้ แหมอุตส่าห์พูดเบาๆนะ
เอาหมายเลขสิบสี่นี่น่าคุ้นๆนะคะ
อ๋อ คุณคุณอ่ะเจอ
เอาคุ้นๆค่ะ ชื่ออะไรคะมิสเตอร์อะไรคะ
มิสเตอร์ยังหนีเมีย
อ๋อชื่อชื่อดีค่ะมิสเตอร์ยังนี่เมียค่ะ
ไปหนีทำไมเมีย ยังหนีเมีย ไม่ต้องหนีแล้ว หนีไปก็ไม่ทันแล้ว เขาเป็นผู้ชายนะทั้งคิดคิดลึกๆคิดซื่อๆคิดหวานหวานคิดนางๆคิดจะแข็งกลางลงลำเธอ
อ๋อยังนี้เมีย หมายเลขต่อไปค่ะ
Number fifteen หมายเลขสิบห้า
ผู้หญิงค่ะ
Miss หลงเปียแชร์ Miss หลงเปียแชร์
So number fifteen, number fifteen.
number ตุกจริงนี้นะตำรวจเก่งวิวอ่ะกำลังจับคนขับรถน่ารักอยู่เฮ้อเสียดายจัง
โอ้น่ารักน่ารักจริงๆค่ะ
อ่าไม่น่านั่งติดรถกับเพื่อนมาด้วยเลย
อ๋อไม่งั้นเขาคงไม่นั่งไปด้วยนะคะ มิกซ์หลงเปียแชร์น่ารักจริงๆค่ะ
อันดับต่อไปหมายเลขสิบหกเมน number sixteen Miss ชิงจองคางหรืออะไรนะ
อ๋อมิกมิกมิกอะไรกัน
อ๋อชิงคานทองเอ้าเขาไม่คานทองแล้วชิงจองคาน
อ๋อ ชื่อ ชื่องงงๆนะคะ
ชิงคองจิงชิงจองคาน
อ๋อค่ะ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 
เธอผู้นี้นะมีความภาคภูมิใจมากในการเป็นหญิงอ่ะเธอบอกว่าหญิงกล้ากว่าชาย เพราะหญิงกล้าเต้นรำกับหญิงแต่ชายไม่กล้าเต้นรำกับชายนะโอ้จริงอ่ะจริงครับ
งงค่ะงงค่ะ
สกัดดาวรุ่ง
อันดับต่อไป number หมายเลขสิบเจ็ด number seventeen อ๋อคนนี้ก็คุ้นๆหน้านะ
คงนี้น่าคุ้นๆค่ะเป็นเป็นอะไรกับมิสเตอร์ยังนี้เมียเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
เป็นไม่รู้อ่ะเขาก็หนีประจำอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนี่
อ๋ออ๋อตรงตรงนี้คงนี้อะค่ะอ๋อค่ะ
นี่หนีอ่ะก็ยังตามมาติดๆเลยอ่ะ มิสเตอร์ตั้งโต๊ะแชร์อ้าวแล้วกี้กับเปียแชร์คนไหนอ่ะของเปียแชร์คนนี้ก็เจ้า
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ตั้งโต๊ะแชร์นะเพื่อนกัน เขาบอกว่าคู่มือคู่มือดูแลสามีนะ
รักผัวต้องหมั่นตบผัวสลบแล้วตบซ้ำ
กลับดึกไม่ต้องถามไม้หน้าสามหวดทันใด
ตีหนึ่งเพิ่งถึงบ้านแพ่นกระบาลให้หนำใจ
ผัวเราใช่ผัวใครซัดเข้าไปอย่ายั้งมือ
หากผัวบ่นจู้จี้ร่อนทัพพีให้หน้าหงาย
กระทืบให้ผัวตายผัวให้ตายอย่าปล่อยไว้ให้ผัวหือ
ผัวล้มแล้วเหยียบซ้ำเอาให้หนำตายคามือ
ซ้อมผัวให้คนลือว่าเขาคือยอดเมีย Thai ขอแสดงความเคารพ
อันนี้ผู้ส่งเข้าประกวดเออผู้เข้าประกวดก็ส่งมาเองนะคะเราเป่าเขียงอะค่ะ
หมายเลขสิบแปดค่ะ number eighteen นะหมวยจริงๆนะคนนี้ก็หมวยนะมา number eighteen มิสเตอร์
Number eighteen
ตั้งโต๊ะหวยอ่ะหวยอีกแล้วตั้งโต๊ะหวย
Miss Miss number eighteen
อ่ามิสมิส ตั้งโต๊ะหวย คู่มืออีกฉบับนะอ่ะเชิญกลับ
ผัวดีนั้นหายากต้องลำบากตรากตรำหา
รู้ไหมกว่าได้มาเหนื่อยเลือดตาแทบกระเด็น
ผัวเป็นของมีค่าต้องบูชาอย่าเคี่ยวเข็น
รักผัวต้องใจเย็นเพราะผัวเป็นยอดดวงใจ
หากผัวแอบมีกิ๊กเราก็หลับตาไม่สน
มีผัวสัปดนเราไม่ทุกข์เดือดร้อนใจ
ผัวด่าเราต้องเงียบ ยกเจ๊เบียบให้ผัวไป
เผื่อฟุกผัวช็อกตายหาผัวใหม่สุขใจเอ้ย
ชอบค่ะชอบมากค่ะ
Number eighteen หวยอ่ะ วันนี้ออกอะไร
ต่อไปค่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะ
Number nineteen Miss
อ๋อหมายเลขยี่สิบอะค่ะ
เอาสิครับ
อ๋อสิบเก้าสละสิทธิ์นะคะกลัวค่ะ
อ๋อสิบเก้ากลัวเบอร์เก้าเหรอ
อ๋อค่ะค่ะ
หมายเลขยี่สิบ number twenty อ๋อเจอาซออาซออันนี้เจอาซอเหมือนกันซอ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 เรียก
เป็นมิสค่ะเป็นมิสค่ะ เป็นมิสค่ะ
มิกซ์ทวงยาดอง ทวงทำไมยาดองอ่ะ
เอามาทำอะไรคะเจ๊
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะอ่ะทวงยาดองนะมิกซ์ทวงยาดองผู้หญิงคนนี้เหลือน้อยโปรดใช้สอยอย่าประหยัด
อ๋อค่ะ
มิกซ์ทวงยาดองตะกี้หมายเลขสิบเก้านะฮะเขาสละสิทธิ์ไปนะชื่อเอ่อมิสเตอร์อ๋อมิสเตอร์มั่งตั้ง
เอาไม่สตั้งตรงเป๋ง
ตั้งตรงเป๋งอ่ะ
สงสัยไม่ค่อยตรงอ่ะเลยสลัดสิอ่ะ
สละสิทธิ์ไปแล้วอ่ะวันนี้ไม่ตรงอ่ะไม่ไม่ไม่ตั้งตรงเป๋งเลย
ต่อไปค่ะหมายเลขอะไรคะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ด
เอาหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ
คนนี้ก็คุ้นคุ้นหน้านะ
คุณคุ้นหน้าค่ะ
ก็ยังมี Miss ลอยติงกา
อ่ะอันนี้คุณตั้งชื่อให้เขาเหรอฮะ
ไม่นะไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะคุณนี่ยังไงฮะ
อันนี้ยังอ่ะเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆหน่อย
ตกลงคุณคุณตั้งชื่อให้เขาว่าไงฮะเนี่ย
มิกลอยติงกานะถนนคือการศึกษาใบสั่งคือปริญญา เหมือนกันอ่ะอ๋อ
คงนี้เป็นอะไรกับคุณนะเนี่ย อ๋อ น้องสาวคงเหรอคะคงเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อน้องสาวอ๋อ
อ๋อ มีอีกสองมีอีกสองท่านนะคะ หมายเลขอ่ะยี่สิบสองค่ะ
Number twenty-two, Miss Connie from Chinatown.
เอ๊ะคงนี้ทำไมชื่อเพราะกว่าคงอื่นนะเนี่ย
Oh, wow. Miss Connie, number twenty-two.
The next one, number twenty-three,
Oh,
twenty-four.
twenty-four อ่ะซอใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ซอเล็กซออ่ะนี่เขาเขาเรียกอะไรอ๋อยี่สิบสามยี่สิบสาม Number twenty-three, Miss Lee Ling Ling.
twenty-three. Miss
อ๋อนี่เนี่ยอ๋อ Miss ยินคินยินคินยินคิน ที่สั่งตรงมาจากมาเลเซียนะคะ
From Malaysia.
From Malaysia. Oh wow. Miss Yin Kin.
Big deal, big deal.
Okay, the last contestant
Last but not least,
for tonight, number
twenty-four.
twenty-four, Miss Lu Ling Ling.
อันนี้อ่ะ
ตรงนี้หมวยจริงๆเหมือนกันนะ
อันนี้หมวยจริงค่ะ คนแก่ก็หมวยปลอมๆค่ะ
อ้าว Miss Ling Ling.
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้เข้าประกวดทุกๆท่านด้วยค่ะ
Give give a round of applause for
ก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ให้กรรมการของเราได้
เป่ายิงฉุบกันก่อน
ปังยิบใช่ค่ะ
เป่ายิงฉุบเหรอกรรมการ
ก็ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนะคะ ใครดีก็ได้อะค่ะ ใครโชคดีก็ได้ไปค่ะเขาใช้เป่ายิ่งชุบกันค่ะ ค่ะก็ยิ้ม
ช่างภาพถ่ายโมกแล้วกันช่างช่างภาพถ่ายรูปหมดนะ
ยิ้มสวยๆค่ะถ่ายรูปค่ะ
พูดไปพูดมากลายเป็นกะเหรี่ยงมาแล้วนะไม่ใช่
เอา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 ตกลงไม่เอาเอาเอาค่ะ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 ในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมีประกวดร้องเพลง แล้วก็จะมีประกวดเต้นรำด้วยนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณผู้เข้าประกวดแฟนซี Chinese Fancy ทุกๆท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้ง หนึ่งค่ะ
Thank you for the for the, for the contestant tonight.
Thank you very much for all the contestants. So right now, our judge is working hard. So pretty soon we're gonna know who's gonna win, okay? And next, we're gonna have a singing contest and also dancing contest. So who would like to participate in our dancing and singing contest? Please, please come up, right?
Please go upstairs.
Happy Birthday ก่อนเลย
เอา Happy
เขาให้คะแนนก่อน Happy Birthday ก่อน
อ๋ออันดับต่อไปก็ขอใครที่